แม่ค้าฝั่งลาวเข้ามากะสนใจมามีอีหยังแหน่พี่น้อง ป๊าดเจ๊ เห็ดไข่เจ้าคืองามแท้
จ้า งามคือคนหาจ้า
ใส่คนหา
นี่แหละจ้า
ว้าย งามพะนะ จะได้กล้าว่างาม แหล่กะแหล่
เว้ย งามไปเบิดจ้า
ดังกะโด่งโด่งพี่น้องป้องปาย พุ่นปลาขาว เจ้าขายจังได๋ ว่าบ่ใส่กระทงบ่
ค่ะ พี่น้องป้องปาย
พี่น้องป้องปายพุ่นน่ะ ปลาขาว ปลาขาวสูตรก็มีพี่น้อง ปลาบ้านเฮาแท้ๆ เลย ปลาห้วย
ปลาห้วย
ห้วยวังซู ปลาห้วยบางกรวยเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่งใหม่ๆ เด้เนี่ย ขึ้นมาใหม่ๆ นี่ บ่ได้ผ่านน้ำโขงมาพี่น้อง เป็นของแท้บ้านเฮา เก็บเอง ขายเอง ต่อได้นะแม่เนาะ
จ้า ต่อได้ค่ะ
<laughs> โอ้ย แม่ค้าก็ได้ โอ้ย ไปหัวละ <laughs> ต่อได้
จ้า
พุ่นน่ะ ปลาขี้โปมก็หลายพี่น้อง ขี้โปมถุงละ 100 ตัว
เพิ่นเว้าเป็นการเป็นงาน เฮาเว้าอยู่
บ่เป็นหยังครับ เว้ากันไปแหน่แง่ไปนำ บ่เว้าก็บ่ได้หัว บ่พอเหี่ยวฝืด เพิ่นยังว่า ต่อ <laughs> เอาเบิ่งเอาเด้อ พี่น้องถามเอาเด้อราคาเพิ่นพี่น้อง แม่ค้าลาวกำลังนับขี้โปมอยู่พุ่น เขาเอิ้นขี้โปมแม่ 100 โต จักบาทลูก 120 บาท แม่หายากแม่เอ้ย ส่วนสิได้กินแม่ เอาไปกินแน่ เออ ว้าย สิบอกให้ขุดแต่ละหลุมนี่ ว้าย แต่ละฮูนี่ ท่วมหัวเนาะพี่น้องเนาะ 2 เมตร 3 เมตร แต่ละฮู ผู้สิขุดได้ เพิ่นผู้สาวเพิ่นกำลังแกะเขี้ยวเรียบร้อยพี่น้อง เต้นดงๆ อยู่ ผู้สาวส่ำน้อย เพิ่นกำลังแกะเขี้ยว ยังเต้นอยู่ครับผม แม่ค้าใจดี ลูกค้าสั่งก็แกะได้พี่น้อง 100 ตัวต่อ 120 บาท บ่แพงครับ ส่วนสิขุดได้แต่ละตัวนี่ ว้าย หลุมเลิกท่วมหัว นี่ปลาน้ำโขงใหม่ๆ พี่น้อง น้ำโขงใหม่ๆ เด้อนี่เด้อ ปลาน้ำโขงแท้เลย รับประกันของแท้ 100% นะครับผม ที่ตลาดลานดอกจาน ฝั่งโขง น้อยฝั่งโขงเทเลอร์นี่ ปลาขาวน้อยเอาไป ปลาขาวเนี่ยน้อย ปลาเนี่ยอ่อน เอาไปทอดก็ได้พี่น้อง ทอดกินกับส้มตำเนาะ แม่ค้าข้าวจี่ <laughs> นี่ครับ ใหม่ๆ กบก็มี เอาไปต้มส้มกบก็ได้ครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งชมได้พี่น้อง เป็นสินค้าพื้นบ้านของฝั่งโขงเฮาสองฝั่งไทยลาว คันกิน คันมาแต่เช้าก็มาเอาอันนี้ฮองท้องข้าวจี่พี่น้อง 10 บาท กินเบิดครอบครัว คุณแม่ค้านั่งยิ้มเปื่อยเปื่อยพี่น้อง ยิ้มแย้มแจ่มใส เว้านัวหัวม่วนครับผม สวัสดีครับ